สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็มากันต่อครับกับเจ้าคุณปู่ N1 นะครับเออร์แวนนั่นเองนะครับคุณปู่เออร์แวน N1 นะครับเป็นรถนิสสันนะนิสสันก็ลอง คลิปนี้ก็นอกใจ isuzu นะครับไป1คันนะครับมาลองดูว่าอยากเล่นนิสสันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เล่น isuzu ทะลุปูโป่งหมดแล้วนะครับอันนี้ทะลุปูโป่งหมดแล้วก็เหลือนิสสันละนะฮะนะครับแต่มานั่งเล่นนิสสันนี่โอ้โหเหนื่อย นะของเล่นมันเยอะมากนะครับมันทั้งมีตัวนอกตัวอะไรภายในแดงภายในอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เครื่องมันเยอะของเล่นมันเยอะนะครับไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ก็เน้นธรรมดากันแล้วกันนะครับขับแบบสบายๆไม่ได้เน้น option เสริมอะไรเยอะแยะมากมายไม่เน้นตัวนอกไม่อะไรนะครับคือเราเน้นโล่งๆนะครับเนาะอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ทำอะไรไปแล้วไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้คุณปู่นิสสันเออร์แวนนะครับคุณปู่เออร์แวน N1 นะครับ ตอนนี้ก็นี่อะไหล่เต็มเลยนะฮะ ผมได้อะไหล่มา ตอนนี้ overhaul ช่วงล่างนะครับไล่ overhaul ช่วงล่างใหม่นะ กับเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไล่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำแบบ เต็มระบบนะคือ ตอนนี้เบรกก่อนนะครับเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะนะครับ <laughs> นะตังค์ไม่พอก็คือเอาเงินเนี่ยไปลงกับของพวกกลุ่ม buddy ก่อนนะครับเอารถลูกค้าก่อนนะคันนี้ยังขายไม่ออกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะค่าขายออกก็จัดเต็มสติงอีกทีนึงนะไปเอารถที่ขายก่อนนะครับคันนี้ก็ค่อยๆทำนะครับทำพอขับได้ไปก่อนนะ โปรเจกต์นี้ก็ทำเหมือนกันนะครับโปรเจกต์ของเออร์แวนนี่ก็จะทำสีทั้งคันนะครับนอกในเหมือนกันนะ ก็ไล่ step ไปนะครับไล่เป็น step step ไปก็แล้วกันตอนนี้ concept ตอนแรกผมเอามารถตอนแรกนี่คือผมต้องเอา มา overhaul ช่วงล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่ระบบน้ำระบบ ของเหลวทั้งหมดนะแล้วก็ไล่เก็บช่วงล่างทั้งหมดเลยนะอารมณ์อะไรผมใช้นี่ พวก ลูกหมากปีกนกล่างตอง5บูทอะไรอย่างเงี้ยสลักตัวนี้เป็นความรู้นะครับ สลักปีกนกล่างนะครับสลัก torsion bar ปีกนกล่างเนี่ยใช้ของ Big M ไม่ได้นะต้องของเขาเลยเพราะว่า Big M ตัวนี้มันเล็กนะครับเกลียว torsion bar มันเล็กของเขาแล้วมันจะใหญ่บึกเลยนะเดี๋ยวมาดูนี่ผมจะเอาให้ดู พวกบูทปีกนกหน้าไอ้บูทแหนบหลังก็เอามาแล้วนะครับพวกลูกยางแหนบอะไรก็มาหมดละคือไล่เก็บหมดเลยนะครับไล่เก็บหมดเลยคันชงคันชักนี่คันชักเขาอยู่นี่ คันชักก็เดี๋ยวไล่เปลี่ยนลูกหมากนะครับผมไม่เปลี่ยนไปชุดไอ้ตัวเนี้ยดีนะครับดีโชคดีหน่อยว่า กล้องยาซ้ายขวาเขาดีนะฮะอาจจะมันอันนี้เฉยฝุ่นยางกันฝุ่นมันฉีกนะครับมันก็เลยทำให้เปื้อนเคลอะออกมานะพวก จระบีก็เขลอะมาทำให้มันมีคราบเนี่ยแต่ก็ดีนะก็อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับมันเปื้อนอย่างเงี้ยมัน ไอ้ดินมันพอกเข้าไปอย่างเงี้ยดีเพราะว่ามัน พอเราขูดออกมามันขาวจั่วเลยนะเพราะจระบีมันอมไว้ไงครับมันทำให้เป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยพอแกะออกมาก็ขาวจั่วเลยนะ โชคดีหน่อยว่าตัวนี้ดีนะครับสองตัวนี้ดีแล้วก็ตัวนี้เป็นของซีร่านะครับ ซีร่าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับนี่อ่านออกเลยนะครับ ลูกหมากคันชัก คันส่งกลางก็ถือว่าดีนะผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับซ้ายขวา เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่ได้รื้อเพิ่งรื้อออกมา <laughs> โอ้เหนื่อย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 มากนะครับในการรื้อนะตัวนี้คันชักกลางเขานะครับ มาดู นี่ torsion bar นะครับคันนี้จะเป็น torsion bar ไม่ใช่คอยสปริงนะ torsion bar ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม ยาวตัวนี้ก็จะไปจับกับปีกนกนะครับจับกับปีกนกล่าง เนี่ยนะฮะปีกนกผมก็ใส่เรียบร้อยนะครับเงาดำวิบวับเลยแล้วก็ยกมาทั้งคานเลยเพราะว่า เปลี่ยนบูชปีกนกล่างเนี่ยนะครับซ้ายขวาเนี่ย มันเก่ามากนะครับมันไม่ออก นะเอาไม่ออกก็เลยต้อง เขาเรียกอะไรยกคานตัวนี้ลงมานะครับยกคานลงมาแล้วค่อยไปอัดออกนะครับเพราะคาบนรถเนี่ยไม่ออกนะฮะ ก็เลยต้องไปอัดออกเสร็จแล้วเนี่ยตัวสลัก ปีกนกล่างเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมฮะ ข้างนี้ไม่เห็นนะนี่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 อึบอึบนี่ นะฮะ เนี่ยมันจะใหญ่เห็นไหมมันจะใหญ่ของ Big M มันจะเล็กนะครับเกลียวเนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่า รู้สึกว่า torsion bar ของเขาจะ ตัวสลักเกลียวเขาจะใหญ่นะครับของรถตู้เนี่ยผมก็จะใส่ลักษณะจะยังไม่ได้ตั้งนะ นี่คือใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยว torsion bar ใส่ชนไปนะครับตัวไหนที่เอาออกมาทำ บิ้วทำสีนะครับ ปีกนกนี้ก็ทำสีใหม่เห็นไหม เงาวิบวับวิบวับเลยนะฮะ ก็ไล่ของฮอนมีบูชปีนกไอ้บูชเนี่ยลูกหมากปีนกล่างก็ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับใช้ของตองห้านะตองห้าโชคดีหน่อยว่าแวนก็ยังพอมีอะไรนะครับพอมีอะไรเยอะอยู่มันปีมันใหม่กว่าเนาะแล้วก็ปีนกบนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับสลักปีนกบนไอ้บูชปีนกบนเนี่ยบูชตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนบูชตัวนี้ นะเดี๋ยวยังไม่ได้ถอดนะครับแล้วก็ชุดซ่อมเบรก ต่างๆ ลูกสูบบงลูกสูบเบรกเนี่ยตัวนี้ผมห้อยปกติไม่ควรห้อยนะครับไม่ควรห้อยแต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้อยู่แล้วก็เลยห้อยแม่งไปเลย <laughs> จะเปลี่ยนสายอ่อนเบรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่มันฉีกเห็นไหมครับมันมีรอยฉีกตรงนี้ เห็นไหม ผมไม่มั่นใจผมก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ แต่ยางมันยังนิ่มๆอยู่นะก็มันก็ใช้ได้แหละแต่ลูกสูบเนี่ย มันไม่เข้าแล้วนะฮะ ต้องเปลี่ยนลูกสูบละ เปลี่ยนกระบอกลูกสูบใหม่นะครับเปลี่ยนกระบอกลูกสูบเบรกใหม่4ตัว4ลูกนะ คาลิปเปอร์เบรกก็ถือว่าโอเคนะคันนี้เป็น ข้างละ2 pot นะครับเบรกหน้า2 pot ถือว่าเยี่ยมนะเยี่ยมใช้ได้เลยถือว่าเบรกอยู่ดีครับแล้วก็ลูกยาง หนวดกุ้งนะยางหนวดกุ้งก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยคือไล่ overhaul ช่วงล่างใหม่หมดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีหม้อน้ำมันซึมตรงนี้นะครับมันซึมเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับมันซึมตรงนี้ เนี่ย รอยซึมนะฮะ ก็น่าจะซึมจากตรงนี้แหละไอตัว ช่อง ถ่ายน้ำนะครับช่องถ่ายน้ำ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางโอลิงมันใหม่นะแล้วก็น่าจะหายถ้าไม่หายอีกทีก็ต้องยกไปล้างเลยบิ้วใหม่นะครับบิ้วใหม่อาจจะเอา มีเนียมใส่ก็เป็นไปได้นี่นะฮะ อาจจะเอามีเนียมใส่ก็เป็นไปได้นะก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่า หรืออาจจะเอาหม้อน้ำมารูแบบขายสำเร็จมาก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเป็นไอ้ตัวที่ฝานี่จะเป็นพลาสติกก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะว่ามันตรงกันไหมตรงรุ่นกันไหมเพราะว่า E24 มันมีหลายรุ่นหลายปีเนาะยางแท่นเครื่องเปลี่ยนนะครับนี่ มันซุดก็เลยเปลี่ยนนะครับปกติแล้วเนี่ย ตอนแรกอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะชนนี่ละนะครับมันจะชนคานนี่เลยนะครับเพราะยางแท่นเครื่องมันซุดมากนะครับอีกนิดเดียวก็ชนแล้วตอนนี้เครื่องยกขึ้นสูงแล้วนะฮะ สูงริ้วเลยทีนี้เปลี่ยนยางแท่นเครื่องใหม่นะฮะ นี่ ยางแท่นเกียร์นะครับท่านใดพอ ทราบ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับมีแหล่งขายก็บอกผมหน่อยนะเพราะว่าผมอยู่ที่อุบลไม่มีเลยนะครับยางแท่นเกียร์เออร์แวนนะครับตัวนี้นะครับ TD27 นะ มันไม่เหมือน Big M หรือมันเหมือนก็เขาบอกมันไม่เหมือนนะแต่เพราะว่าขามันใหญ่มันบานมันใหญ่มากนะครับมันก็ไม่เหมือนกัน ก็ท่านใดพอมีแหล่ง หาก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับรบกวนหน่อยนะครับ โดยรวมก็โอเคนะลูกสูบเบรกก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ จานเบรก ผมได้จานเบรกมาใหม่นี่ อยู่ในสต็อกมีนะครับก็เปลี่ยนจานเบรกคอนเซ็ปต์ผม <laughs> ถ้าในสต็อกผมมีผมเปลี่ยนหมดนะครับจานเบรกตัวนี้นะครับ เป็นของ Big M นะน่าจะใช้ด้วยกันได้ยังไม่ได้ลองเลยนะครับคอม้าเขาอยู่นี่ คอม้านี่อะไหล่ของเขาหมดเลยนะอะไหล่ ไฟหน้าก็ยังมีนะครับไฟหน้าได้ของแท้มานี่ไอ้ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวในสต็อกมีของแท้นะครับของแท้เลยนะฮะ พอดีมันแตกนี่เห็นไหม มันแตกไฟเลี้ยวผมก็เอาของแท้ใส่เลย มีอยู่คู่หนึ่งพอดีนะครับมีอยู่คู่หนึ่งพอดี เหลือไฟหน้ายังไม่ได้ขึ้นไปอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันมีสต็อกอยู่2ที่นะครับของผมอีกที่หนึ่งผมยังไม่ได้ขึ้นไปดู นะโดยรวมตอนนี้คุณปู่ N1 ก็ เริ่มบูรณะช่วงล่างนะครับทำช่วงล่างให้มันแน่นให้มันหนึบก่อนนะครับแล้วก็ ไล่ดูระบบน้ำนะระบบน้ำเสร็จแล้วก็ไล่ดูพวก ยางโอลงโอลิงต่างๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไล่ข้างเครื่องอะไรครับสีไว้ที่หลังของผมคอนเซปต์คันนี้มันยังโชคดีหน่อยว่าคันนี้สีมันยังสวยอยู่ก็ใช้สีนี้ไปบุบเบิบช่างหัวมัน <laughs> นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวปะตรงข้างล่างที่ว่ามันมีอะฮะตรงนี้ มันมีข้างล่างตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีรอยผุตรงนี้ ชายล่างนะครับแล้วก็ลิฟต์เนี่ย มันเกือบทุกรุ่นเลยเนาะของรถตู้ขึ้นลิฟต์ยังโดนหมดเลยเนี่ยบี้บูบี้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวผมต้องทำ ตามคอนเซปต์ผมรถตู้ทุกคันที่ทำจากผมไปผมจะดามตรงนี้ไว้ดามจุดยึดเขาเรียกจุดยึดลิฟต์ไว้นะครับไม่งั้น เละนะครับไม่งั้นเละนะ เวลาขึ้นรอบอื่นก็เละละนะครับ รถตู้จะด้อยตรงนี้นะครับจะมีจุดด้อยตรงขึ้นลิฟต์นี่แหละฮะนี่ตรงนี้ยังบี้เลย นะครับบี้เบะออกมาเลยเนี่ยสีแตกออกมาเลยเห็นไหมสนิมขึ้น <laughs> แกะให้ดู <laughs> ชัดๆ <laughs> นะฮะเนี่ยเละหมดเลยนะครับทำให้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับลูกมงลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกบนก็จะเปลี่ยนสลักปีกนกก็จะเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากไม่ยากไม่มีปัญหาสำหรับผม นะคืออะไรตอนนี้มันพร้อมหมดแล้วครับเดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ๆทำไป คุณปู่บัดดี้ B2 ก็ไปทางนู้นแล้วนะครับไปป่าปู่ B1 ก็ทำสีนะครับอยู่นะก็เร็วๆนี้อาจจะได้เห็น2คันนี้โลดแล่นแน่นอนนะครับ B1 ผมใจจะขาดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อยากใช้อยากขับเหมือนกันนะฮะอยากวิ่ง test นะวิ่ง test ว่าอยากดูมากว่ามันเป็นยังไงนะครับคันนี้โปรเจกต์ผมก็จะ N1 ก็จะเป็นแบบสไตล์ cross rally นะครับคือไม่ยกนะครับยกนิดหน่อยยกนิดหน่อยเพื่อใส่ยางมัดนะเพื่อใส่ยางมัด ยกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความสูงขนาดนี้มันก็สวยนะผมดูเนี่ยตอนล้อลอยเนี่ยมันก็ดูดีนะ แต่ว่ามันสูงเกินไปอ่ะผมไม่ค่อยชอบ <laughs> นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะทำสูงก็ไม่ว่าก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะแต่สูงผมจะพยายามไม่ modify ไอ้ตัวนี้มันมากนะครับไม่ modify ไม่อยากฝืนไอ้พวกนี้มันมากเพราะว่าเดี๋ยวมันตั้งศูนย์ตั้งอะไรมันยากนะครับก็สูงพอดีเอาเป็นสไตล์ cross rally ก็แล้วกันนะเอาเป็นสไตล์ cross rally คันนี้ นี่นะฮะ ลูกหมากคันชงคันชักผมก็ใช้ นี่คันชักผมใช้ของ ไหนวะเอาเก็บไว้ไหนวะ นี่ ตอง5นะครับ จะมีตอง5ข้างหนึ่งนะครับคันชักตัวนี้ตัวยาว นะจะเป็นคันชักนอกเอานะครับเอานี่เอา นอกซ้ายขวาแล้วก็ตัวในจะเป็นของเซล่านะครับ นะ เอาตอนเนี้ยหาของที่มันมีอ่ะก็ใส่กันแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเป็นของตอง5หรือของอะไรนะครับขอให้มันมีนะครับขอให้มันมีขอให้มันใหม่ยังไงมันก็กริปนะครับแล้วทีนี้มันอยู่ที่ดูแลรักษาละนะเติมน้ำมันเครื่องสัก วิ่งสัก10,000 โลแล้วมาอัดจาระบีนะครับอัดจาระบีมันสัก รอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าของซีล่าอย่างเงี้ยมันไม่มีเห็นไหมอย่างเงี้ยซีล่ามันไม่มีอันนี้ก็ซีล่านะครับ มันไม่มีเนี่ย มันมีหัวน็อตมาให้นะทุกท่านคลายหัวน็อตนี้ออกนะครับคลายหัวน็อตออกแล้วก็เอาหัวอัดจาระบีครับมาใส่ นะแล้วก็อัดจาระบีเข้าไปก็แค่นั้นเองมันดูแลรักษาเขานะครับมันก็จะอยู่เขาก็จะอยู่กับเรานานๆนะครับอย่าปล่อยให้มันแห้งเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแห้งนะครับเนี่ย ไม่มีจาระบีเลยนะครับแห้งแห้งแห้งเลย นะก็คือใช้อย่างเดียว นะมันอย่างนี้ก็ไม่ work นะครับมันก็คือผมแนะนำนะครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วก็จะใช้ยาวๆเลยมันไม่ถูกต้องนะครับคือ รถรุ่นเก่าเราเนี่ยมันจะมีช่องอัดนะครับมีอัดจาระบีเราก็ควรมันอัดมันบ้างนะครับ อัดให้มัน แต่ว่าอัดเนี่ยอัดไม่ใช่ว่าอัดจนมันปริออกอย่างเงี้ยนะ ปริออกอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับไม่ดีก็คืออัดให้มันเวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าแน่นแล้วก็พอแล้วนะครับขอให้เขามีอ่ะเอาง่ายๆขอให้เขามีเพราะว่าพวกจาระบีเนี่ยมันพวกลูกมาเนี่ยเวลายืดยงยืดหยุ่นมันก็จะซึมออกมานะจาระบีก็จะซึมออกมาบ้าง ก็หมั่นดูนะครับสัก10,000 โลดูทีนึงอัดทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัวเจ้าเออร์แวนคันนี้คุณปู่ N1 นะครับ N1 ตอนนี้ทำช่วงล่างแล้วนะครับขายเหมือนกันนะครับขายเหมือนกันนะตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับเปิด 100,000 บาทคือทำช่วงล่างนะครับ ไล่ทำช่วงล่างรถมัน 75,000 ใช่ไหม 75,000 ผมขอ 70,000 78,000 นะครับซื้อของยางอ่ะ ยางเท่าไหร่วะหมื่น มันเส้นละ 3,800 3,800 3 3 9 3 4 12 12 8 8 4 เท่าไหร่อ่ะ นะครับประมาณ14,000 15,000นะครับ14,000 15,000 16,000ประมาณนี้นะครับมันก็เท่าไหร่แล้ว8 9 หมื่นแล้วนะครับ8 9 หมื่นช่วงลงช่วงล่างก็หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทเท่าไหร่ก็แสนกว่าแสนเศษนะครับก็คือตอนนี้ผมตั้งขายอยู่ประมาณนี้นะครับคือ ยังไม่เข้าเครื่องนะยังไม่รวมเข้าเครื่องคือ 100,000 บาทนะครับ overhaul ให้เรียบร้อยนะครับช่วงลงช่วงล่างคือทุกท่านไม่ต้องซื้อรถแบบ จริงๆแล้วเนี่ยบางท่านก็บอกว่าแต่พื้นที่นะแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะบางทีที่อุบลเนี่ยมันหาของได้ราคาเท่านี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่บางทีทุกท่านอยู่ที่กรุงเทพหาของอาจจะได้ดีกว่าผมในราคานี้อาจจะได้ของดีกว่าผมก็ว่ากันไปนะมันแล้วแต่พื้นที่นะครับมันแล้วแต่พื้นที่แล้วก็ราคารถก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยบางคันเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย ขายถูกกว่าผมก็มีนะครับผมก็บอกอย่างนี้ผมก็ยอมรับนะครับขายถูกกว่าผมก็มีแต่ผมได้มาเท่านี้นะครับผมบอกตรงๆว่าผมได้มาเท่านี้ผมก็จะขายเท่านี้นะครับประมาณนี้นะ ผมก็จะขายเท่านี้ อยู่ที่ท่านชอบหรือไม่ชอบนะครับจะเอาประตูที่เป็นไฟฟ้าก็เพิ่มตังเข้าไปนะฮะพร้อมทำทรงทำสีก็ว่ากันไปนะครับไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันคือ step เนี้ย บางท่านก็ผมจะบอกอย่างนี้นะครับทุกท่านซื้อรถมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย รถมันใช้งานได้ปกตินั่นแหละครับแต่ว่า ระยะยาวเนี่ยเวลาเราวิ่งทางไกลวิ่งอะไรเนี่ยวิ่งระยะสั้นมันไม่มีปัญหาหรอกครับเราซื้อมามือสองเนาะเพราะรถอย่าลืมว่ารถคันนี้รถพวกนี้มันไม่ใช่ว่ารถปี2ปีหรือ5ปี นะครับมัน20ปีมัน10กว่าปี20ปี30ปีเนี่ย หนึ่งละช่วงล่างเขาก็เปลี่ยนมาหลายชุดแล้วหลายรอบแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเราจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือว่าหนึ่งพวกลูกมงลูกหมากต่างๆบูทปีกนกอะไรต่างๆเนี่ย ควรมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเตรียมตังค์ไว้เลยนะครับทุกท่านซื้อรถมาเนี่ยครับมือสองเนี่ยซื้อรถตู้มือสองมาหนึ่งช่วงล่างเตรียมไว้อีกสัก50,000นะครับเครื่องช่วงล่างนะครับอันนี้ step เบาๆนะยางอาตีสัก70,000นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ดิ5 6 60,000รวมยางนะครับรวมยางยางที่ ยางเหมือนกันนะครับยางก็พยายามเลือกยางที่มีเกรดดีๆหน่อยอย่าเอายางถูกเกินไปนะยางถูกเกินไปอย่าลืมว่ารถตู้เรามันหนักนะครับมันเป็นตู้ ความมันหนักตันกว่า2ตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อบรรทุกด้วยนะครับไปเน้นยางถูกก็พยายามระวังหน่อยนะครับใส่ยางถูกๆก็ระวังหน่อยนะผมแนะนำใช้บิตโตนใช้ ชื่อที่มันดังๆหน่อยแบรนด์ไทยก็ได้นะครับ นะยี่ห้อดังๆหน่อยครับพวกยางนะครับอย่างฮังกุ๊กนี่ก็ถือว่าโอเคนะพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับผมก็เลยต้องมั่นใจหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยางรถเล็กรถอะไรอย่างเงี้ยยางเหมือนคันนั้นเหมือนไอ้บัดดี้ก็ถือว่าโอเคนะครับยางไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็คันนี้ ซื้อรถมามือสองก็ต้องมาเผื่อบำรุงรักษาด้วยนะครับทุกท่านไม่ใช่ว่าจะ เอาซื้อมาแล้วจะใช้เลยมันพาเรากินข้าวลิงนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะถ้าอยากสเต็ปทุกท่านขี้เกียจก็ให้ผมทำให้เลยซื้อคันนี้ก็คือหรือท่านใดมีรถอยู่แล้วก็มาให้ผมทำให้ก็ได้หรือจะให้ผมหาให้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่หรือชอบเออร์แวนคันนี้นะครับผมบอกตรงๆว่าผมขาย100,000ตอนนี้นะครับแล้วตอนนี้100,000 บาทนะ100,000 บาทอยากเพิ่มอะไรตกแต่งอะไรต่างๆก็ว่ากันมานะครับคือตอนนี้ ราคาณวันนี้นะครับนะคลิปคืนนี้นะคลิปวันนี้นะครับถึงวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่านี่วันเสาร์ใช่ไหมนะครับก็วันอาทิตย์ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เกี่ยวกับช่วงล่างผมก็จะไม่ได้ทำอะไรก็คือ ไล่เก็บช่วงล่างทั้งหมดให้แค่นั้นเองนะครับด้านท้ายก็จะเปลี่ยนกากบาทเพลากลางเปลี่ยนซีลท้ายเกียร์เปลี่ยนซีล เปลี่ยนกากบาทเพลากลางเปลี่ยนพวก แหนบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไล่เก็บให้มันหมดให้มันเนี้ยบคือให้มันหนึบนะครับให้ช่วงล่างมันจบนะครับทำช่วงล่างให้มันจบไปเลยไม่ไล่เปลี่ยนทีละชิ้นนะครับไม่ไล่เปลี่ยนทีละชิ้นแต่ตัวไหนมันดีผมก็จะบอกว่ามันดีนะครับยังดีอยู่ก็ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะไม่ใช่ว่าตัวเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยผมว่ามันดี เนี่ยฮะ ไม่ใช่ว่าตัวมันดีแล้วผมจะแค่ล้างแล้วทำความสะอาดก็จบนะ <laughs> ผมก็ต้องมาอัดนะครับเปิดฝานี้อัดจาระบีเข้าไปเช็คดูแกนข้างในก่อนนะว่ามันดีไหมก็มันดีผมก็ยัดจาระบีเข้าไปแค่นั้นเองนะครับก็ทำ overhaul มันใหม่แค่นั้นเองนะ overhaul มันใหม่ นะไม่ใช่ว่าจะปล่อยเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ 089-722-9744 และมีอีกหนึ่งคันนี่ มาแล้วนะครับหัวจรวดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเร็วๆนี้แน่นอนคันนี้เป็นป้ายเขียวเรียบร้อยนะครับแต่ทะเบียนขาดนะครับตั้งแต่ปี63นะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับลูกค้าเอามาให้ทำนะครับลูกค้าเอามาให้ทำก็เดี๋ยวมี EP ต่อๆไปคันนี้เป็นพี่ชายผมเองนะครับเขามีอยู่แล้วเขาก็เลยว่าโต้งเอามาทำให้พี่หน่อยนะมาทำให้พี่หน่อย <laughs> ผมก็จัดให้เลยนะครับทำให้พี่ถ้าลูกค้าถ้ามีท่านใดสนใจก็ขายเหมือนกันนะครับแกก็มาขายเหมือนกันนะครับ นะทำไปด้วยขายด้วยนะครับเพราะแกไม่ค่อยได้ใช้ดูเลยฝุ่นเกาะเต็มกมงไม้อะไรเต็มเลยเนี่ย นะครับก็จอดไว้อย่างเดียวสีคันนี้ดีนะครับเก็บงานสีมาเรียบร้อยแทบไม่ต้องปะไม่ได้ปะผุเลยเก็บช่วงล่างเก็บเครื่องยนต์นะครับแค่นั้นเองแล้วก็ไล่ระบบแอร์อะไรต่างๆเพราะจอดนานเฉยคันนี้ผมเห็นอยู่ใช้งานได้ปกตินะครับ นะใช้งานได้ปกติ แต่ว่า แกจอดไปเป็นปีแกไม่ได้ใช้ครับเอาง่ายๆคนมีกระตัง <laughs> แต่ผมกำลังจีบอยู่ผมอาจจะเป็นรถผมด้วยซ้ำเพราะว่าพี่แกบอกว่าต้องจะเอาก็เอาไปเลยนะครับนะก็โอเคก็ไม่มีปัญหานะครับ นะพี่รู้จักกันพี่สุดที่รักกันนี่แหละครับนะแกก็ให้ผมมาจัดการนะครับตัวนี้ หัวจรวดนะครับหัวจรวด รู้สึกจะเป็นเป็นเครื่องเบนซินมันจะเป็น body RZH 112ก็เทียบกับ LH 112นะคันนี้นะ ก็เป็นโฉมแรกนะครับเป็นตาเหลี่ยมนะตาเหลี่ยม ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะช่วงลงช่วงล่างคือใช้งานได้ปกติยางยังใหม่ๆอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้แกมี2 choice คือให้ผมเลยนะครับให้ผมแล้วก็ทำไปแล้วก็เอาตังค์มาให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่กี่บาทนะครับพี่น้องกันขายกันนะ <laughs> แต่บอกกันตรงๆแต่ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้ 0897229744 ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 1ZR หรือ 1 อะไรนี่แหละนะครับรหัสผมก็ไม่ค่อยคล่องเรื่องเบนซินของ Toyota นะครับนี่คันนี้ก็มาอีก1 EP แน่นอนนะครับ1 clip แน่นอนนะเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้มาต่อคุณปู่ N1 นะครับตัวนี้เป็นคุณปู่ T1 นะครับ T1 นะเอ้ยไม่ต้อง T ต้องตัว H นะครับคุณปู่ H1 นะครับรหัสเขาเป็น H นะครับ H1 นะครับก็ H1 นะครับ H1 ตัวนี้ก็เดี๋ยวเร็วนี้แน่นอนนะครับคันนี้ก็ขายนะครับขายทุกคันรักทุกคันขายทุกคันนะครับทำงานทำรถด้วยใจปั้นรถด้วยใจนะครับตามคอนเซปต์ของผมคือคันนี้ทำเป็น cross rally คิดตามผมนะเป็น cross rally นะครับก็คือใส่เนี่ยไปแล้วก็ใส่ยางกันฝุ่นสีแดงนะโอ้โหแม่งโคตรสวยนะครับรถสีขาวนะเอาไฟอะไรออกแล้วก็เดี๋ยวใส่ rack หลังคาเข้าไปนะโอ้ สวยๆเลยนะครับแต่งจัดทรงมันดีๆหน่อยเนาะใส่บันไดข้างใส่ rack หลังคาทำเป็น crossover นะครับเป็นรถสไตล์ cross นะก็ถือว่าสวยนะคันนี้เนาะประมาณนี้ก็แล้วกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับคุณปู่ N1 นะครับคุณปู่เออร์แวนนะครับเออร์แวนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย